รู้จักกันตั้งแต่ปีสองห้าหกสามค่ะ ก็ประมาณรู้จักกันสนิทกันคบหากันประมาณในระยะเวลาสั้นๆค่ะ หลังจากนั้นก็เลิกลากันไป เพราะเราก็ทราบว่าเขาได้มีครอบครัว จนกระทั่งปีสองห้าหกหกเนาะในวันช่วงต้นปีหรือว่าประมาณปลายปีหกห้าพอดีเนาะมันควบควบเกี่ยวกัน
ครับ
ก็ได้บังเอิญกลับมาเจอกันรู้จักกันคุยกันอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็สนิทกันกลับมาเป็นเหมือนเดิมในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะค่ะ
แล้วเรื่องของการโอนเงินอะไรเงี้ยฮะมีการโอนให้กันเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อ ก็เหมือนพี่ก็มีพี่เขายืมเงินปกติค่ะ ยืมเงินอ่าคืนบ้างไม่คืนบ้าง
ครับ
ค่ะ
วันนี้ที่มินนี่ออกมาเนี่ยวันนี้ที่มินนี่ออกมาเนี่ยต้องการจะมาชี้แจงในประเด็นนี้เป็นหลักๆใช่ไหมที่มีคน
แต่ละครั้งจำนวนเยอะไหมครับ
อ่า
พาดพิงไปถึงว่ามีความสัมพันธ์เนี่ยกับพี่หนึ่ง
ค่ะ ก็พร้อมที่จะชี้แจงทุกอย่างค่ะ
ค่ะมินนี่คะตอนที่เขายืมเงินเราเราโอนให้หรือว่าเป็นใครโอนให้
เพราะว่า อ่า ส่วนมากจะเป็นคนอื่นโอนให้ค่ะ เพราะหนูอะส่วนมากจะชอบไปเที่ยวต่างประเทศ
อ๋อ
ก็เลยต้องแบบรบกวนคนอื่นไม่มีเงินติดบัญชีค่ะ
จำนวนเยอะไหมครับเงินที่เขายืมเรา
จำนวนก็ไม่เยอะค่ะ
ครั้งละเท่าไหร่
บอกได้ไหมคะเปิดเผยได้ไหม
อ่าอันนี้ขอให้
อ่า
ทางทางอื่นเปิด
โอเค
ครับเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงยืมเงินเราครับ
เผยดีกว่าค่ะ ก็ ข้าราชการตำรวจไหมพี่ก็เงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะหรือเปล่า
พี่ขออนุญาตสอบถามจริงๆเลยระหว่างเรากับพี่หนึ่งภาคภูมิมีความสัมพันธ์อะไรกันบ้างไหมบางคนบอกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันถึงขั้นอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วมันยังไง
ค่ะ ค่ะ อ่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่บอกว่าเป็นสามีภรรยาลึกซึ้งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ อันนี้หนู confirm ว่าไม่มีไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน
ครับ
แล้วสถานะจริงๆยังไงคะ
เป็นแฟนกันไหมคะ
สถานะจริงๆก็สนิทกันคบหากันค่ะ
ครับ
คบหากันในฐานะอะไรฮะ
ก็คนคบหากันในช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะ
ครับแล้วขออนุญาตสอบถาม
พี่
ตอนนี้ก็ยังคบหาอยู่ใช่ไหมคะ
ครับขอขออนุญาตสอบถามภาพที่ปรากฏผ่านสื่อฮะภาพนั้นเนี่ยมีการถ่ายในเรื่องโอกาสอะไรแล้วใครเป็นคนขอถ่ายครับ
ค่ะ ภาพไหนคะ
ภาพที่ปรากฏ
ภาพสองภาพ
ภาพถ่ายคู่ถ่าย
ภาพหอมแก้มอะไรเงี้ย
ภาพสองภาพที่หลุดออกไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
อ่า ก็เป็นภาพที่หนูนี่แหละค่ะถ่ายใน แต่ว่าเป็นสถานที่สาธารณะนะ
อืม
ทำไมถึงต้องถึงขั้นต้องมีการถ่ายภาพเอาแก้มเอาอะไรไปแนบชิดหอมแก้มไปกันขนาดนั้นเพราะอะไรครับ
ก็อย่างที่บอกหนูก็คนคบกันนะเนาะในระยะเวลาสั้นๆเวลาหนึ่งค่ะ
ช่วงนั้นคือยังช่วงนั้นคือพี่หนึ่งเขายังคบกับภรรยาเขาอยู่ไหม
ตอนตอนนี้ก็ยังคบหากันอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าก็ก็ยังคบนะคะ ค่ะ
เรารู้ไหมเรารู้ไหม
ก็รู้ค่ะ
พี่หนึ่งบอกไหมครับว่าเขามีภรรยาแล้ว
อ่า อย่างที่หนูแจ้งไปเบื้องต้นเนาะ ปีหกสามในนั้นหนูก็เลิกคุยกันไป จนเวลาสองปี ปี อ่า สิ้นปี อ่า สิ้น สิ้น สิ้นปีหกห้าพอดีถึงหกหก หนูก็ได้กลับมาคุยกันประมาณต้นปีหกหกพอดี
พี่ขออนุญาตถามไปรู้จักกับพี่หนึ่งภาคภูมิได้ไงเล่าให้ฟังหน่อย
รู้จักที่งานเลี้ยงในตัวจังหวัดเลยค่ะ
แล้วจากนั้นยังไงต่อ
ใช่ หลังจากนั้นก็ ก็ ก็รู้จักกันเลย
ทีนี้ขออนุญาตสอบถามเลยครับว่าพี่หนึ่งเนี่ยแกรู้ไหมว่าเงินที่ได้มา
กับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับกับบิ๊กโจ๊ก
ได้มาจากไหนเรารู้ไหมฮะที่มาของเงินของเรา
อันนี้หนูอันนี้หนูขอไม่ตอบเนาะ ขอตอบคำถามอื่นดีกว่า
มินนี่ครับแล้วกับกับบิ๊กโจ๊กนี่รู้จักกันไหมครับ
กับบิ๊กโจ๊กอ่ะ ท่านบิ๊กโจ๊กไม่รู้จักหนูแน่นอนค่ะ แต่หนูรู้จักท่านแน่นอน แต่หนูคิดว่าในวันนี้ยังไงท่านก็ต้องรู้จักอยู่แล้วเพราะข่าวออกไปเยอะขนาดนี้
เคยได้กี่ครั้งครับ
เคยเจอประมาณสองสามครั้งค่ะ หนูไปงานเลี้ยงกับพี่หนึ่งค่ะ
ที่ไหนครับเจอที่ไหนครับ
อ่า ได้มีการพูดคุยไหม ไม่มีค่ะ แต่มี มีแบบว่าไปร้องเพลง ก็คือหนูเป็นคนชอบร้องเพลง
อืม
หนูคิดว่าท่านคงจำหนูไม่ได้หรอก แต่ว่าก็คือมีคลิปที่หลุดออกไปค่ะ
ไอ้คลิปกับภาพที่ปรากฏเนี่ยคือเป็นคนไปขอถ่ายเองหรือว่ายังไงคะ
คลิปนั้น
หนูเป็นคนไปขอถ่ายค่ะ แล้วรูปภาพอะที่ปรากฏที่มีพี่เอสุภชัยด้วยหรือมีอะไรอย่าง ไม่ไม่เคยหนูไม่เคยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเลย ในวันนี้หนูก็เลยที่อยากจะมาพูดอะในวันนั้นก็คือ พี ซี ที ชุดสี่อะค่ะมาจับมาจับกลุ่มหนูตรวจค้น
อืม
แล้วโทรศัพท์หนูก็โดนยึดไป หนูก็จำไม่ได้ว่ามีตำรวจอะประมาณสองคนนะในเวลานั้นที่แบบจะสนิทกับหนูที่สุดแล้วในในการจับกุมครั้งนั้นชื่อเล่นชื่อชื่อเจอีกคนนึงก็จะเป็นตำรวจผิวคล้ำๆสูงๆหน่อยหนูก็จำไม่ได้ว่าเขายศเป็นอะไรน่าจะเป็นตมหรือสักอย่าง เขาก็มาคุยกับหนูว่าเออเนี่ยพี่มาจับกุมตรวจค้นนู่นนี่นั่นหนูให้ความร่วมมือทุกอย่างแต่รูปวันนี้ที่หนูมาเนี่ยหนูอยากจะมาชี้แจงด้วยในมุมของหนูก็คือรูปมันเป็นโทรศัพท์ส่วนตัวของหนูอะทำไมมันถึงหลุดออกไปแล้วเอาพี่ๆนักข่าวถามหนูว่าวันนี้สะดวกให้ให้เปิดหน้าไหมหนูเปิดอยู่แล้วเพราะรูปหนูมันออกไปหมดแล้ว
ครับ
หนูทำไมต้องปิดอะคะถูกไหมคะ
ครับ
หนูก็อยากจะทราบว่าในวันนั้นน่ะที่ตำรวจมาจับกุมตรวจค้นหนูอ่ะหนูเนี่ยให้โทรศัพท์ให้ทุกอย่างเพราะว่าเขาก็บอกว่าไม่มีข่าวไม่มีหลุดแน่นอนไม่มีอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรแน่นอน แต่ในวันนี้ทุกอย่างทุกคนเดือดร้อนเพราะหนูตัวพี่หนึ่งเองก็เดือดร้อนเพราะหนูท่านบิ๊กโจ๊กเองก็เดือดร้อนเพราะหนูเพราะมีรูปถ่ายในโทรศัพท์ของหนูซึ่งหนูไม่เคยไปโพสในโซเชียลมีเดียช่องทางไหนเลยสักช่องทาง
แสดงว่าเราเชื่อว่าภาพนั้นหลุดมาได้ยังไง
ค่ะ หลุดมาจากในโทรศัพท์หนูเครื่องเดียวค่ะหนูมั่นใจแล้วหนู
หลุดมาจากครอบครัวเหรอคะ
อะไรนะคะ
ครอบครัวค่ะตอนนี้โทรศัพท์อยู่ที่ไหน
โทรศัพท์อยู่ที่ พี ซี ที สี่ค่ะตำรวจที่ชุดจับไปใช่หนู
มินนี่อ่ะเชิญเลยครับต่อเลย
ค่ะแล้วหนูก็เลยอยากขอเหมือนว่าความเป็นธรรมหน่อยนิดนึงว่าเฮ้ยโทรศัพท์เราอ่ะมันหลุดไปรูปเราไม่เคยไปที่ไหนทำไมมีทั้งภาพมีทั้งแชทข้อความที่เราคุยมันเป็นเรื่องของคนสองคนถูกไหมคะหนูหนูก็ปกป้องในสิทธิ์ของหนูแล้วส่วนตัวของพี่หนึ่งเองอ่ะเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการที่จะทำอะไรกับหนูเพราะพวกหนูไม่ได้ทำเว็บพนันอ่ะแล้วในวันนั้นอ่ะประมาณตีสามกว่าที่หนูถูกจับกุมตรวจค้น สองสองตำรวจคนนี้ก็ยังมาบังคับเพื่อที่จะให้หนูเขียนว่าให้เขียนระบุว่านายภาคภูมิหรือพี่หนึ่งเนี่ย มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนูในในการทำเว็บพนันร่วมกันหนูไม่ได้ทำพวกหนูไม่ได้ทำจะให้หนูเขียนหนูก็ไม่เขียนสิแล้วก็มาเดินวนเวียนหนูว่าเฮ้ยทำไมในโทรศัพท์มีรูปของ ท่านลูกหัวหน้าพี่ด้วยลูกพี่พี่ด้วยเนี่ยอันนี้รู้ไหมเป็นลูกพี่พี่หนูก็ไม่ตอบเพราะหนูคิดว่าอ้าวพี่พี่เป็นตำรวจเหมือนกันพี่ทำไมมาบังคับให้หนูเขียนในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง แล้วหนูก็หนูก็ไม่ได้คิดอะไรจนพอเรื่องมันเกิดขึ้นเอ๊ะทำไมเรื่องมันเกิดขึ้นมาหนูว่าแล้ววันนั้นถ้าเกิดหนูให้ความร่วมมือเขาอะเขียนตามที่เขาบอกไปอะมันก็คงจะจบเขาก็คงจะได้สิ่งที่เขาต้องการพอเขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการวันนี้เขาก็เลยเอารูปส่วนตัวของหนูไปเปิดเผยรูปไม่ว่าหนูจะเป็นคนสองคนเขาจะคบกันรักกันมันก็เรื่องของคนสองคนไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายหรืออะไรเลยใช่ไหมล่ะคะพี่ลูกหนูหกขวบแล้วนะเล่น TikTok เป็นวันนี้หนูต้องออกมาอะไรจะเกิดขึ้นหนูไม่กลัวเพราะมันคือชีวิตหนูเหมือนกันทั้งชีวิตทุกสื่อเป็นหน้าหนูหมดคนเดียว อย่างน้อยถ้าอะไรจะเกิดขึ้นกับหนูอ่ะได้มีหลักฐานว่าหนูได้ออกมาพูดแล้วนะหนูก็ได้มีปากมีเสียงเหมือนกันไม่ใช่ทุกวันตื่นเช้ามามีแต่รูปหนูออกรูปเดิมใส่เสื้อวอลเช่ตัวเดิมรูปเดิมแต่หนูไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะหนูตอบความจริง
เราเราเราประเด็นที่มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งว่าภาพที่เอามันเผยแพร่กันอยู่เนี้ยภาพแนบชิดภาพก่อนเนี่ย
ค่ะ
ยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นคนเอามาโพสต์เพราะว่ามันเคยมีว่าพี่หนึ่งเคยพูด
พี่หนึ่งเคยพูดว่าห้ามโพสนะห้ามเลยนะแต่มันไม่เคยหลุดไปเลยสักครั้ง
ว่าห้ามเอามาโพสต์นะห้ามถ่ายรูปแต่นั้นมันจริงไหม
ใครที่เป็นเพื่อนใน ไอ จี หนูเป็นเพื่อนใน Facebook หนูเป็นเพื่อนใน TikTok หนูไม่มีอะไรที่หนูเคยโพสต์ออกไปขนาดรูปกับพี่เอสุภชัยที่หนูไปขอถ่ายเขาเองเพราะว่าเขาเป็นคนดังถูกไหมคะท่านบิ๊กโจ๊กก็เป็นคนดังพอหนูไปขอถ่ายหนูก็เก็บไว้ในโทรศัพท์หนูไม่ได้ไปโพสต์โอ้อวดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันเจอใครนะแต่ทำไมรูปในโทรศัพท์หนูทุกอย่าง มาอยู่ในสื่อทุกคนทุกทุกสำนักมีหมดอมรินทร์ทีวีไปสัมภาษณ์ที่บ้านหนู เอาโทรศัพท์แม่บ้านหนูไปเปิดดูหนูยังไม่โกรธเลยไปเปิดฟังคลิปเสียงกับลูกชายหนูว่าเดี๋ยวหนูอ่ะจะซื้อโกให้ลูกนะแม่บ้านก็โทรมาเล่าว่าเนี่ยเขามาขอโทรศัพท์ไปโดยที่อ่าไปเปิดแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายเลยหนูไม่โกรธเพราะว่ามันเป็นอ่าแม่บ้านหนูเป็นพม่าสองคนเขาไม่รู้เรื่องหนูไม่โกรธเลย
พี่เอ
ทีนี้เรามองว่า
บิ๊กโจ๊กไม่รู้จักทนายตั้มรู้จักไหมคะ
หนูไม่รู้จักทนายตั้มค่ะ
ตอนนี้คดีความโดนจับเป็นไงบ้างครับ
ดิสเครดิตแน่นอนสิพี่เพราะหนูเสียหายอ่ะ
แล้วตอนนี้คดีความโดนจับเป็นไงบ้างครับ
คดีก็ยังอยู่ดำเนินคดีค่ะต้องอันนี้ให้ทนายตอบค่ะ
แล้วข่าวที่ออกมาบอกว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์อยากจะแจ้งตรงนี้ยังไง
อ่าก็เดี๋ยวให้ ลูกคดีเป็นคนตอบดีกว่านะคะแต่ว่าหนูเป็นเจ้าแม่เว็บพนันวันนี้หนูมาหนูยังมาแบบดูดิคนเพิ่งลงรถมาอย่างเงี้ยดูดิจะเป็นยังไงอ่ะจะเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่นี่มันต้องขนาดไหนถูกไหมคะพี่อืม
บอกว่าที่ตำรวจยืมเงินแต่ทำไมเส้นทางบัญชีโอนไปที่บัญชีเดียวกัน บัญชีของที่ชื่อพุทธิพงศ์อ่ะ
อันนี้หนูเดี๋ยวให้ทนายคนตอบนะคะหนูวันนี้หนูอยากออกมาตอบเรื่องส่วนตัวแต่เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคดีความหรือลูกทุกอย่างให้ทนายเป็นคนตอบ
พี่พี่ถามนิดเดียวมินนี่ปฏิเสธไหมเรื่องว่าฉายาเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์
หนูปฏิเสธค่ะปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นต์
ขออนุญาตพี่หนึ่งไม่เกี่ยวข้องด้วย
พี่หนึ่งไม่เกี่ยวข้องร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วหนูก็ยังจำได้ว่าวันนั้นที่ มีตำรวจอยากจะให้หนูเซ็นว่าเขาเกี่ยวข้องหนูเป็นคนยืนยันเวลาตีสามกว่าหนูไม่เซ็น พอหนูไม่เซ็นปุ๊บวันนี้มันออกเป็นแบบนี้หรือเปล่าหนูก็ไม่ทราบนะคะนี่หนูก็ออกปกป้องสิทธิ์ของหนู
อยากขอโทษใครไหม
หนูอยากขอโทษค่ะอยากขอโทษท่านบิ๊กโจ๊กที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับหนูเลยอยากขอโทษพี่เอสุภาชัยที่อยู่ดีก็ต้องอาจจะต้องโดนเรียกไป แต่ที่สำคัญสิ่งที่หนูอยากขอโทษที่สุดก็คือต้องขอโทษพี่หนึ่งเพราะในวันนั้นน่ะวันที่หนูโดนชุด พี ซี ที จับกุมสายแรกที่หนูเป็นคนโทรหาโทรศัพท์เขาบอกให้โทรหาติดต่อญาติหนูกดสายเดียวโทรหาพี่หนึ่งสายเดียวเพราะหนูไม่รู้ติดต่อใครพี่หนูผู้หญิงตัวเล็กหนูทำยังไงอ่ะหนูรู้จักตำรวจก็คือรู้จักแค่เขาก็กดไปปุ๊บเขาบอกว่าเออไปจะไปสอนอไหนไปทุ่งอ่าก็ไปทุ่งมหาเมฆก็ไปแค่นั้นเองค่ะ
แล้วแล้วพี่หนึ่งได้ช่วยเราเรื่องของการประกันตัว
ไม่ค่ะหนูมีทนายของหนูทนายของพี่ชายหนูมาประกันตัวหนู
แล้วรู้จักใครนอกจากพี่หนึ่งไหมครับในตำรวจ
อ่ารู้จักหมายถึง
หมายถึงว่ารู้จักกันแบบตำรวจยศใหญ่อะไรอย่างเงี้ยรู้จัก
ไม่ค่ะ นอกจากจะเป็นญาติกันก็รู้ก็มีก็เป็นมีญาติเป็นตำรวจอยู่
เงินที่ให้พี่หนึ่งยืมนี่คือมาจากไหน
เงินหนูหนูคือคือหนูอ่ะก็มีให้คนอื่นโอนให้ส่วนตัวหนูเองอ่ะก็ทำธุรกิจหลายอย่างหนูก็ยังมีบริษัทรับเหมาที่แบบว่าทำแต่มันก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกเนาะแล้วก็ทำนำเข้าส่งออกแบบว่าพวกสินค้าออนไลน์สินค้าแฟชั่นตัวเองก็ยังมีธุรกิจอยู่ไม่ใช่ว่ามีธุรกิจเลย
น้องมินนี่ครับแต่ที่เราดูติดตามข่าวมอนิเตอร์ข่าวอะไรที่ สื่อนำเสนอออกมาแล้วที่คิดว่ามันไม่เป็นความจริงบ้าง
อะไรที่สื่อนำเสนอมาแล้วที่ไม่เป็นความจริงเหรอคะเราคิดว่า เราเป็นคนซัดทอดตำรวจทั้งแปดคนหนูจะไปซัดทอดยังไงอ่ะรูปความคดีก็อยู่ที่สถานีตำรวจเป็นตำรวจด้วยกันก็ต้องไปขอดูกันได้หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เนาะในเรื่องกฎหมายค่ะ
คุณแม่ครับขออนุญาตสอบถามเลยครับว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่อะคะจิตใจก็ไม่ได้โอเคนะคะยิ่งมาเจอเรื่องนี้ใครจะโอเคเนาะ
มินนี่ครับแล้วอย่างบัญชี
หนูไม่ทราบเรื่องพวกนี้นะคะเดี๋ยวต้องให้ทนายเป็นคนตอบนะคะ วันนี้หนูอยากตอบเรื่องส่วนตัวของตัวเองมากๆเลยเพราะหนูเสียหายหนักมาก
มินนี่คะสาเหตุที่วันนี้เปิดหน้าชนอันนี้คือต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของเรา
หนูต้องปกป้องศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคนหนึ่งหนูบอกแล้วเบื้องต้นหนูมีลูกชายหกขวบลูกชายหนูเล่น TikTok ไปแล้วเขาเห็นทุกอย่าง หนูต้องปกป้องสิพี่ในเมื่ออยู่ดีรูปหนูหลุดออกมาไม่ได้เซ็นเซอร์หน้าหนูสักข่าวเลยหนูต้องทำยังไงคะแล้ววันนี้หนูต้องใส่แมสเหรอในเมื่อหน้าทุกคนก็เห็นหนูทั้งประเทศ
แต่มินนี่แต่มินนี่ก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าแม่เว็บพนันขอโทษทีเป็นเจ้าของเว็บพนันเนี่ย
หนูปฏิเสธค่ะ หนูปฏิเสธ
เพราะอะไรฮะ
หนูปฏิเสธเพราะรูปคดีถามทนายได้เลยค่ะหนูปฏิเสธ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
ขาดการติดต่อ
ทำไมทำไม
ล่าสุดตอนไหนคะที่ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ที่ไม่ได้ต่อกันตั้งแต่ตั้งแต่บอสอ่ะเรื่องนี้บอสตามหนูก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ที่ไหนถ้าเขาถ้าเขาอยู่ข้างนอกหรือเขาอยู่ข้างในอ่ะลองเอารูปหนูไปถามเขาก็ได้เขารู้จักหนูไหมหนูเขาไม่เคยรู้จักกันเลยแล้วหนูก็เลยคิดว่าในช่วงนั้นอ่ะเป็นวันหยุดพอดีหรือเปล่าเนี่ยมันถูกจับกุมข่าวก็เลยอาจจะเขียนว่าให้น่าสนใจว่าเอ้ย อ่ามัน topic อะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าพาดหัวข่าวยังไงค่ะ
แสดงว่าสายสุดท้ายที่โทรหาพี่หนึ่งในเรื่องมันตอนถูกจับสายสุดท้ายที่คุยพี่หนึ่งปะ
ใช่ค่ะคือสายสุดท้ายคือวันนั้นเลยค่ะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมค่ะ
คุยอะไรกันครับ
ก็คุยแค่ประโยคเดียวค่ะว่าเฮ้ยพี่หนูโดนจับกุมแค่เนี้ยต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ขอสอบถามสอบถามเลยครับว่า
เพราะว่ามือถือถูกยึดไป
ใช่ค่ะเพราะมือถือหนู คนที่ปล่อยหนูไม่ขอเอ่ยนะคะว่าเป็นใครเพราะหนูไม่ทราบแต่โทรศัพท์หนูถูกยึดไปชุด พี ซี ที สี่ เป็นคนมาจับหนู
แสดงว่าภาพทั้งหมดเนี่ยแล้วก็หลักฐาน
อยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวค่ะไอคาวหนูมีเครื่องเดียว
ไม่ไม่มีการ
ไม่มีเลยค่ะใช่พอหนูโดนยึดโทรศัพท์ไปหนูต้องสมัครไอคาวใหม่
ตั้งข้อสังเกตยังไงข้อมูลเราถูกยึดไปแต่สุดท้ายหลุดออกมา
หนูคิดว่า มันจะหลุดจากไหนอะคะพี่ถูกไหมคะหนูต้องหลุดยังไง
เจตนาคิดว่ามีการแบล็กเมย์ไหมหรือว่าต้องการ discredit ใช่ไหม
พี่ว่าเจตนาดีไหมอะถ้าเกิดเอารูปออกไปแล้วเปิดเผยขนาดนี้
แสดงว่าเตรียมฟ้องร้องเลยใช่ไหมครับ
หนูให้ให้ทนายดำเนินคดีแน่นอนค่ะเพราะว่าหนูเสียหายมาก
ค่ะมินนี่ยืนยันอีกนิดนึงว่าวันนี้ที่ออกมาเปิดหน้าชนก็คือไม่มีใครสั่งการเรามาอยู่เบื้องหลังแน่นอน
ไม่มีใครสั่งการหนูแน่นอนค่ะเพราะว่าหนูอ่านบางทีมันก็ สนุกปากนะพี่หนูเองอ่ะก็รับไม่ไหวหรอกผู้หญิงตัวเล็กๆแต่หนูก็ต้องออกมาพูดบ้าง
ได้โทรคุยกับพี่หนึ่งหรือว่า
ไม่ค่ะไม่ได้โทรคุย เพราะว่าเราคิดว่าถึงขนาดนี้แล้วเขาก็ต้องไปช่วยตัวเขาก่อนเนาะเราก็ทำเขาเดือดร้อนเหมือนกันแต่เราก็ต้องปกป้องตัวเราค่ะ
การเดินทางมาในวันนี้เป็นก่อนกำหนดมีระยะที่ว่าพรุ่งนี้ต้องมีการรายงานตัวหรือเปล่า
หนูไม่ได้รายงานตัวพรุ่งนี้นะคะ
ยังไม่
หนูรายงานวันที่สิบสี่ค่ะ
วันนี้ทราบว่าจะเดินทางมามอบเอกสารเพิ่มเติมหรือว่าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่รับตอนนี้
เอตอนนี้น่าจะยังปิดหนูน่าจะมาไม่ทันหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่รับค่ะแต่เดี๋ยวหนูจะเดินทางไปสน.ทุ่งมหาเมฆไปยื่นคำร้องไว้แล้วก็ให้รับลงบันทึกประจำวันไว้อะค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่มินมินนี่บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเราอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นการพาดพิงเราไปแล้วว่าเราเป็นเจ้าแม่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวให้ดำเนินให้กฎหมายเป็นคำตอบแล้วกันค่ะหนูไม่ขอตอบ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้แจกเอกสารเพิ่มเติมที่ว่าชี้แจงให้กับพวกนักข่าวทุกคนด้วยนะครับ
สุดท้ายอยากจะพูดถึงความรู้สึกยังไง
สุดท้ายก็ความรู้สึกของหนูนะคะ หนูไม่รู้ว่าหนูถูกใช้เป็นอะไรหรือเปล่าในตอนนี้หนูแค่ผู้หญิงตัวเล็กคนนึง ก็เนาะถ้าถ้าเกิดหนูต้องรับเคราะห์กรรมอะไรหนูก็พร้อมที่จะรับสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วหนูพร้อมรับค่ะแต่อย่าเอาหนูไปเป็นเครื่องมือของใครเลยถ้าหนูต้องรับเป็นเครื่องมืออะไรนะคะ หนูก็มีลูกเล็กอยู่จริงๆหนูก็ออกมาพูดในฐานะที่หนูอยากพูดได้พูดสักครั้งกลัวไหมกลัวค่ะพี่แต่หนูก็ต้องทำอย่างน้อยได้มีอะไรบันทึก record ไว้แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆ
วันนี้มาเนี่ยเราตั้งใจมาจริงๆเลยหรือว่ามีใครวางไว้ไหมว่าจะต้องมาพูดอย่างนั้นจะต้องมาพูดอย่างนี้
ไม่มีเลยค่ะถ้าเกิดดูไลฟ์สไตล์หนูแล้วหนูเป็นคนที่กล้าอยู่แล้วที่จะทำกิจกรรมทุกอย่างหนูเป็นคนตรงๆอืม นั่นแหละค่ะมีอะไรจะถามอีกไหมคะถามได้
ตอนนี้มันโยงไปเกี่ยวพันทั้งตำรวจทั้งพลเรือนทั้งอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย
หนูรู้สึกแย่ค่ะรู้สึกที่เป็นเหมือนคนอื่นไม่ได้ทำอะไรแล้วต้องมาตกเพราะว่าหนูเป็นคนเริ่มเรื่องในข่าวที่เขียนไป
เครื่องมือใช่ไหมครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็เลยหนูก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของหนูไงพี่ว่าเป็นยังไงเนาะ ค่ะ
เห็นกระแสข่าวเรื่องตัวเดียวเรื่องอาณาจักรเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรที่
อ๋อนั้นเป็นของคุณแม่หนูค่ะไม่ได้เกี่ยวกันค่ะ ค่ะ
คือเรายืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เราได้มาจากการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะแต่นั้นของคุณแม่หนูนะคะไม่ได้เกี่ยวกัน
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ